ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้แม่มาล่อนสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมาอยู่พี้12 ปีกว่าแล้วเป็นหยังคือยังบ่ทันมีวีซ่าถาวร ค่ะ ก่อนอื่นแม่มาล่อนก็ขอย้อนรอยถอยหลังในจักหน่อยเนาะ ว่า หลังจากที่ แต่งงานแล้วสมัย10กว่าปีที่แล้วนะ พ่อมาล่อนเพิ่นย้าย ไปอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องไปอยู่นำแม่มาล่อนอยู่เมืองไทย อยู่ได้ประมาณ2 ปีกว่าค่ะพี่น้องเพิ่นก็เดินทางกลับมาเยอรมัน แต่ว่าก่อนที่เพิ่นจะไปอยู่เมืองไทยเพิ่นก็ขายเฮือนขายบ้านขายหยังเพิ่นเบิดซุอันซุแนวล่ะค่ะพี่น้องงานเพิ่นก็ลาออกค่ะ เพิ่นตอนนั้นเพิ่นยังบ่ทันได้เฒ่าค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ได้เงินก้อนเงินอีหยังไปจังซี่นะค่ะพี่น้องก็ได้แต่เงินขายห้องบ่แม่นขายบ้านดอกขายห้อง บาดเทื่อที่นี่ไปอยู่เมืองไทยได้บ่โดน เพิ่นก็อยากกลับมาอยู่เยอรมันคือเก่า ค่ะ คนเยอรมันนี่คันเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย สิทธิประโยชน์ต่างๆนี่ก็ บ่ได้แตกต่างจากคนต่างประเทศเด้ค่ะบ่ได้แตกต่างจาก อันนั้นคนต่างดาวเอาง่ายๆคันเพิ่นไปอยู่เมืองนอกเมืองนาโดน เพิ่นไปอยู่เมืองไทยโดน เพิ่นกลับมา เพิ่นก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง บ้านนี้หลังจากที่เพิ่นกลับมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็หาห้องหางาน เฮ็ดค่ะ ก็ได้งานเฮ็ด คันบ่ได้งานเฮ็ดหาห้องก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง เขาสิบ่ให้เช่าค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นได้งานหยังก็เฮ็ด และที่นี่เพิ่นก็ได้งาน ได้งานเฮ็ดค่ะพี่น้อง แต่ว่าได้เงินเดือนบ่หลาย บาดนี้แม่มาล่อนก็จังหลังจากนั้นประมาณปีกว่าเกือบปีค่ะพี่น้องบ่แม่นปีกว่าดอกประมาณปีหนึ่งค่ะ แม่มาล่อนจังได้เดินทางมาเยอรมันค่ะ กับน้องอันนาตอนนั้นน้องอันนาเกิดแล้วค่ะ พี่น้องอยู่เมืองไทย บ้านนี้พอมาอยู่เยอรมัน เงินเดือนผัวบ่หลาย วีซ่าเขาก็บ่ต่อให้หลายปีเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นความรู้ไว้เด้อผู้ใดอยากมาคันสามีเฮ็ดงานเงินเดือนบ่หลาย วีซ่าถาวรนี่ได้ยากค่ะพี่น้อง เขาก็เลยต่อให้ข่อยนี่3 ปีเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง5 ปีข่อยมาอยู่นี่10กว่าปีก็ยังบ่ทันได้ได้อยู่ห่าลางคนเพิ่นก็ได้5 ปี ส่วนมากเพิ่นสิได้3 ปี หรือว่าปีต่อปีแล้วแต่เมืองหม่องที่เจ้าอยู่นำค่ะพี่น้อง มันก็มีหลายกฎหลายเกณฑ์เนาะ มันบ่แม่นมาตรฐานทั่วประเทศเด้อค่ะพี่น้องแล้วแต่เมืองที่หมู่เจ้าอยู่ แต่เทื่อที่นี่อันหลังจากที่พ่อมาล่อนนี่เพิ่นมาอยู่เยอรมัน เพิ่นได้เฮ็ดงานได้ประมาณปี2 ปีแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ตกงานอีกค่ะพี่น้องและเทื่อที่นี่พอหลังจากที่ตกงานเพิ่นก็เลยขอกินเงินตกงานค่ะพี่น้องพอเพิ่นขอกินเงินตกงานปุ๊บ อัน แฮ่งสิบ่มีสิทธิ์เลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดก็ซ่าง ที่ยังบ่ทันได้วีซ่าถาวร คันประจวบกับว่ามากินเงินตกงานนำกินเงินซอยเหลือของหลวงนำนี่สิบ่มีสิทธิ์ได้วีซ่าถาวร หรือว่าต่อวีซ่าระยะยาว5ปี10ปีหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ส่วนมากสิได้ปีหนึ่งหรือว่า3ปีค่ะ แล้วแต่เขตไปเนาะแล้วก็แล้วแต่เมืองที่หมู่เจ้าอยู่นำเนาะแล้วเทื่อที่นี่ อันนั้นคือเป็นสาเหตุว่าเป็นหยังแม่มาลอนคือยังบ่ทันได้ได้ วีซ่าถาวรค่ะพี่น้องพอเรากินเงินตกงานปุ๊บมันบ่กินน้อยๆปีที่บัดกินหลายปีค่ะพี่น้อง แล้วเทื่อที่นี่อัน พอหลังจากอันในช่วงระยะเวลานั้นแม่มาลอนก็ดิ้นรนขวนขวายได้ค่ะพี่น้อง อันน้องอันนาก็ไปเข้าโรงเรียนเด็กน้อยบาดนี้ข้อยก็ไปเรียนหนังสือนำไปเรียนภาษาเยอรมันนี่แหละค่ะพี่น้อง อันแล้วก็หลังจากเลิกโรงเรียน ข้อยก็ไปรับจ็อบค่ะพี่น้องไปหาเฮ็ดงาน อยู่นำร้านนวดตอนสมัยนั้นร้านนวดกำลังบูม นวดไทยกำลังดีค่ะพี่น้องคนกำลังแบบว่าต้องการเนาะ ผู้ใดเปิดร้านนวดช่วงปีที่ข่อยมาใหม่ๆน่ะคือแบบว่าเขาเจ้าก็ลืมตาอ้าปากได้ว่าซั่นเถาะ ก็ถือว่าบูมค่ะพี่น้องแม่มาลอนก็ไปได้5ได้10ก็เอาพี่น้องเพราะว่าตอนมาอยู่ใหม่ๆนี่ข่อยได้เงินมื้อหนึ่ง10ยูโรจังซี้ข่อยดีใจค่ะพี่น้องเพราะว่าข่อยมาคิดบวกลบคูณหารมื้อละ500สมัยนั้น ยัง50ยูโรเอ้ย50บาทต่อ1ยูโรอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ตกประมาณเกือบ500บาทอะเนาะต่อมื้อเนาะคันมาคิดเป็นเงินไทย500บาทป๊าด500บาทต่อมื้อ สมัยนั้นก็คือแบบว่าคันผู้ใดบ่เป็นครูบ่เป็นหมอจังซี้นะก็บ่ได้ดอกตี้มื้อละ500ประมาณจังซี้นะค่ะค่าแรงก็คือเว้าง่ายๆจังซี้เนาะ แม่มาลอนก็ อดสาไปเฮ็ดเอาค่ะ ดีใจค่ะได้เงินมื้อละ10ยูโร5ยูโรก็ดีใจค่ะพี่น้องกลับไปเฮ็ดเอาได้5ได้10ก็เก็บกำเอาค่ะ มื้อได้มื้อบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องต่างได้ซอยอันผัวนำตอนนั้นเนาะลิโตนเพิ่นแล้วเทื่อที่นี่ อัน พ่อของเล็กน้อยนี่เลาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบย่อท้อกับชีวิต เห็นอิหยังก็จ่มเห็นอิหยังก็แบบว่ามีแต่ เป็นคนคิดลบค่ะพี่น้อง บัดนี้ข้อยก็เกิดความเบื่อเหนื่อยใจข้อยอยากไปเฮ็ดงานเลาก็บ่เอาลูกให้เป็นจั่งซี้จักสิข้อยสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเทื่อที่นี่หลังจากนั้นมาโดนเติบค่ะพี่น้องจนเล็กน้อยจนอันนานี่5 ปีกว่าค่ะข้อยก็มาม่านลูกอีกมาม่านน้องมาลอน แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่ยังบ่ทันได้ม่านลูกนี่ข้อยก็ไปหาเฮ็ดงาน แล้วก็ไปอาบน้ำอาบในให้แม่ย่านำค่ะพี่น้องแม่ย่าเฒ่าตอนนั้น อันเพิ่นยังบ่ทันได้เสียข้อยก็ไปอาบน้ำอาบในเพิ่นเพิ่นก็ จกให้ค่ะพี่น้องร้อยให้เทื่อละ5เทื่อละ10ก็ดีใจค่ะพี่น้อง อัน พอหลังจากที่ ม่านลูกได้ประมาณ2 เดือนกว่า อันย่านี่ก็มาตายค่ะพี่น้องแม่ของอันพ่อเล็กน้อยนี่เพิ่นก็มาตายพอหลังจากเพิ่นตายปุ๊บตอนที่ข่อยม่านลูกนี่ข่อยยังไปเฮ็ดงานอยู่เด้อค่ะพี่น้องเพราะหลังจากนั้นแม่น้องขุนเดชก็เอิ้นไปเฮ็ดงานนำค่ะเพิ่นก็เปิดร้านคือกัน ข่อยก็ไปเฮ็ดงานนำน้องจนว่าออกน้องมาล่อนค่ะพี่น้องจนคลอดน้องมาล่อนพอหลังจากคลอดน้องมาล่อนได้ประมาณ6 เดือน ก็ไปเปิดร้านเองค่ะพี่น้องก็ น้องก็เป็นผู้ซอยนะคะน้องก็ซอยแล่นหน้าแล่นหลังให้เนาะ ก็เลยไปเฮ็ดร้านเอาเองค่ะพี่น้องตอนนั้นม่านลูกเอ้ยตอนมาล่อนได้6 เดือนละค่ะก็ไปเฮ็ดงาน บ้านนี้แต่ว่าช่วงจังหวะนั้นก็ยังกินตกเงินตกงานอยู่ค่ะพี่น้องแม่มาล่อนก็เลยยังบ่ได้ได้วีซ่าถาวรอยู่ก็ไปต่อยามใดเพิ่นก็ให้3 ปีค่ะพี่น้อง บ้านนี้ พอหลังจากไปเปิดร้าน อาโซเอาเงินเปิดร้านมาแต่ไสบัดติ ลืมบอกพี่น้องไปเงินเปิดร้านนี่ก็ขอยืมจากผัวนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นได้อัน แม่หลังจากแม่เพิ่นตายเนาะเพิ่นก็ได้เงินมาก้อนนึงเฮาก็เลยยืมเพิ่นค่ะก็บ่หลายดอกค่ะพี่น้องยืมแล้วก็เอาไปเปิดร้านซื้อของซื้อหยังใส่ร้านจังซี่นะคะพี่น้องก็เปิดหลาย พันอยู่ เกือบหมื่นยูโรพุ่นล่ะพี่น้อง ก็บัดนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินเพิ่นนั่นล่ะก็บ่เป็นหยังค่ะข่อยก็สู้เพราะว่ามาเบิ่งสภาพแล้วสิมาถาผัวอยู่นี่คือสิบ่ได้ลืมตาอ้าปากดอกแม่มาล่อนก็เลยลุกขึ้นแล้วก็ไปเปิดร้านหวังว่ามันชีวิตมันสิดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ไปเปิดร้านค่ะพี่น้องแล้วก็ ผัวตอนนั้นเราบ่เฮ็ดงาน พอเล็กน้อยหม้อนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นก็ ให้เพิ่นเบิ่งลูกให้แต่ว่าก่อนที่แม่มาล่อนสิไปเฮ็ดงานนี่แม่มาล่อนก็ต้อง ดูแลความเรียบร้อยของลูกเบิดส่วนซุแนวซะก่อนส่งอันหน้าไปโรงเรียนซะก่อน มาล่อนก็กินข้าวอาบน้ำอาบท่าแล้วเรียบร้อยเบิดจังซี่นะแต่งไว้เพิ่น ไว้ประเคนให้อย่างเดียวว่าซั่นดอกพี่น้องแม่มาล่อนจังไปเฮ็ดงานได้มองเฮ็ดงานก็มองอยู่ก็ไกลไกลกันพี่น้องขี่รถบัสขี่รถไฟฟ้าแล่นตักหน้าตักหลังอยู่ บ้านนี้ยามสิซั่วสิฮอดบ้านนี่ก็ยามเลิกงานแล้วนี่ก็4 ทุ่มพุ่นเด้ค่ะ มันจังหวะที่ช่วงไปเปิดร้านนี่ค่ะพี่น้อง รายได้มันก็แม่นว่าสิขึ้นพรวดพราดปุ๊บปับปุ๊บปับสิรวยโลดแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ไกต้องกินเงินตกงานไปอยู่กระทรวงจังหวัดนี่ก็ยังกินเงินตกงานอยู่ค่ะแต่ว่า อันผัวกับเมียคู่นี่ที่ละก็กัดกันป่องแป่งป่องแป่งอยู่ก็กัดกันมาแตะโดนแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าแฮ่งกัดกันก็แฮ่งลูกดกก็ว่าประมาณจังซี่นะ <laughs> กัดกันป่องแป่งป่องแป่งเอาไปเอามามื้อนึงฟางเส้นสุดท้ายมันก็ขาดกับพี่น้อง อันมันก็มีปัญหากันในครอบครัวนี่ล่ะแม่มาล่อนก็ อัน เลยประกาศขายร้านค่ะพี่น้อง เพราะว่าสิเลิกกันกับพ่อเล็กน้อยม่วนนี้ สรุปแล้วก็คือว่าแม่มาลอนนี่ได้ขายร้านไป ในช่วงจังหวะที่ขายร้านก็เพิ่งเปิดร้านได้มาประมาณปีกว่าค่ะพี่น้อง บาดนี้ก็ อันพ่อมาลอนก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน เงินหลังจากที่เปิดร้านก็เหมือนว่ามีเงินโหลด ก็ยังกินเงินตกงานอยู่ ก็เลยยังบ่ทันได้ได้วีซ่าถาวร พอหลังเลิกกันกับผัวแล้วก็แฮ่งบ่ต้องคิดไปไกลพี่น้อง ก็แฮ่งบ่ได้เลย เพราะว่าแม่มาลอนก็ขายร้าน เป็นหยังคือขายร้าน คือบ่เอาร้านไว้ มันเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันผัวบ่เฮ็ดงาน พวก Jugendamt หรือว่าหน่วยงานที่เพิ่นดูแลเด็กน้อย เพิ่นก็บอกว่าผัวเจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็ให้ผัวเจ้าเบิ่งลูก เจ้าก็ไปเฮ็ดงาน บาดนี้เฮานี่เมื่อยกับลูกมาหลาย อิหยังก็มีแต่เฮาเบิดจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง คันข้อยไปเฮ็ดงาน ข้อยก็ต้องเอาเงินนี่ไปเลี้ยงผัว ไปจ่ายให้ผัวนำ ค่าเลี้ยงดูลูก ข้อยต้องเสียเงินจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกเด้ คันลูกไปอยู่นำผัว เจ้าเข้าใจบ่ บาดนี้แม่มาลอนก็เลยตัดสินใจขายร้าน ขายร้านแล้วก็เอาลูกไว้ค่ะพี่น้อง บาดนี้ก็พอตั้งหลักได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม่มาลอนก็ไปเรียนต่อค่ะพี่น้อง ไปเรียนภาษาต่อค่ะ ไปเรียนภาษาเยอรมันต่อ ให้จบ B2 ค่ะพี่น้อง เพื่อว่าสิจะไปต่อเรียนสายอาชีพต่อไป อันน้องมาลอนก็ไปเข้าโรงเรียนอันปฐมวัยค่ะ โรงเรียนเด็กน้อย ที่แม่มาลอนเฮ็ดงานอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ แม่มาลอนก็ได้ คือแบบว่าผู้อำนวยการที่อยู่โรงเรียนน้องมาลอนนั่นเพิ่นก็เปิดโอกาส เพิ่นก็ซอย คันเป็นเหตุฉุกเฉินจั่งซี้ เขาเจ้าก็ซอยค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้านเด้อผู้ใดที่แบบว่าสิเลิกกับผัว คันมีลูกบ่ตายค่ะพี่น้อง แล้วเทื่อที่นี่ ช่วงระยะเวลาที่แม่มาลอนนี่ไปเรียน ก็ใช้เวลาเด้ค่ะพี่น้อง เกือบ 4 ปี 4 ปีกว่า หลวงก็ซอยค่าห้อง ค่ากินค่าอยู่ ผัวก็เลิกกัน เพิ่นก็ไปอยู่ของเพิ่น ลูกก็อยู่นำข้อย บาดนี้เพิ่นก็สิ ค่าห้องค่าหยังก็บ่ได้จ่าย หลวงก็สิจ่ายให้เฮาเบิด แล้วก็เฉลี่ยค่ากินค่าอยู่ให้เฮา พอได้อยู่ได้กินค่ะพี่น้อง บ่ได้เดือดร้อน แต่ว่าก็บ่ได้เหลือ เพราะว่าเพิ่นสิให้พอดีพอดีกิน คันเฮาบ่ประหยัดอีหลีก็สิบ่เหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ เสื้อผ้าหน้าแพรลูกจั่งซี้พี่น้องเอ้ย แม่มาลอนก็สิไปขอกับหมู่กับพวก ผู้ใดที่เพิ่นมีลูกมีเต้าวัยเดียวกัน ที่เพิ่นบ่ใส่แล้วจั่งซี้นะ เพิ่นก็เอายกมาให้ บ่เคยขินค่ะพี่น้อง อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะ ตอนนั้น กะเพิ่นก็ให้มา หาลางเทื่อก็ไปหาซื้ออยู่นำอันตลาดขายของมือสองจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เอามาให้ลูกนุ่งค่ะ บาดนี้แม่มาลอนก็ประคับประคองแล้วก็ไปเรียนภาษา เยอรมันจนได้จบ B2 แล้วก็ตั้งอกตั้งใจไปเรียนต่อจน เรียนต่ออยู่3 ปี ในช่วงจังหวะที่ไปเรียนต่อ อยู่กับลูกเนี่ยอย่างที่แม่มาลอนบอกหมู่เจ้าไปว่าหลวงเพิ่นก็จ่ายให้เบิดค่ะพี่น้องบ่ต้องย้านขอให้ลูกอยู่กับเฮา เด้ออันนี้แม่มาลอนก็ขอฝากไปถึงพี่น้องเบิดซุคนที่เพิ่นอยู่เยอรมันและเพิ่นกำลังตกระกำลำบากตอนนี้คันผู้ใดมีลูกบ่ต้องย้านค่ะพี่น้องบาดนี้คันผู้ใดมีปัญหาว่าเจ้าของเว้าบ่ได้บ่เข้าใจภาษาเยอรมัน ค่อยๆคิดค่ะพี่น้องอย่าคิดพร้อมกันเทื่อเดียวหลายๆอันมันเฮ็ดให้เฮาคิดบ่ออกแล้วก็สิไปถึงทางตัน แก้ไปทีละอย่างบ่ต้องย้านค่ะพี่น้องหมู่คนไทยผู้จักผู้ใด ช่องทางการช่วยเหลือก็หลายก็ไปถามเพิ่นไปหาข้อมูลเอาว่าเฮาสิไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ว่าเป็นหยังแม่มาลอนยังบ่ทันได้ได้วีซ่าถาวรจนเท่ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ได้ค่ะพี่น้อง เพราะหลังจากที่ไปเรียนจบ3 ปีแล้วค่ะพี่น้องแม่มาลอนเพิ่งจะเฮ็ดงานเป็นเรื่องเป็นราวได้ปีนึงค่ะพี่น้องตอนนี้อายุก็40 41แล้วค่ะพี่น้องเพิ่งจะได้เฮ็ดงานเสียภาษีเป็นเรื่องเป็นราวปีนี้ บาดนี้ แม่มาลอนก็เพิ่งสิจะ เฮ็ดเรื่องขอ พาสปอร์ตเยอรมันค่ะพี่น้องเพิ่งเฮ็ดไปได้ประมาณ2 เดือนค่ะยังบ่ทันได้รับการตอบรับด้วยค่ะพี่น้องเพิ่งส่งเรื่องไปได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆนี่ล่ะ เพิ่นก็บอกว่าก็ต้องถาในจักหน่อยเพราะว่ามันติดโคโรนานู่นนี่นั่นเนาะอันนี้แม่มาลอนก็ยังบ่ทันได้กล้ารับประกันว่าแม่มาลอนสิได้บ่พาสปอร์ตดอยบ่ขอวีซ่าถาวรค่ะขอสัญชาติเยอรมันเลยค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ท่าลุ้นว่ามันสิผ่านบ่คันมันผ่านแม่มาลอนก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะอันนี้ก็คือเหตุผลว่าเป็นหยังมาอยู่พี่10 กว่าปีแล้วเป็นหยังคือยังบ่ทันได้วีซ่าถาวรเนาะค่ะเนาะสรุปแล้วก็คือว่า ผัวผู้ใดที่เฮ็ดงานเงินเดือนบ่หลาย1 2กินเงินตกงานกินเงินช่วยเหลือของหลวงต่างๆบ่มีสิทธิ์ได้วีซ่าถาวรค่ะพี่น้องจนกว่าหมู่เจ้าสิมีการมีงานเฮ็ดมีอัน เฮ็ดงานถูกต้องเด้อค่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดงานอยากไปเฮ็ดงานหยังก็ไปเฮ็ดจังซี่บ่แม่นเด้เฮ็ดงานถูกต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าเจ้าเสียภาษีเท่านั้นเท่านี้บ่ได้กินเงินหลวงจังซี่นะค่ะเพิ่นก็สิ ให้วีซ่ามาเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มาล่อนก็ฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตาม ให้กำลังใจกันเนาะอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องพ่อได้ค่ากับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่เต้ากินแล้วก็เพื่อแผ่หาผู้อื่นนำไว้ทำบุญทำทานนำเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สุขสำบายดีเบิดสุขุสุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ